นี่เหตุผลไหมว่าแบบว่าทำไมถึงไปเรียนสายนั้นอะไรเงี้ย มีแรงบันดาลใจปะ
หมายถึงว่าที่เรียนตอนมปลายหรือว่าตอนมหาลัย
อืมทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าเราก็มันก็บอกยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าทำไมถึงไปเรียนสาย ศิลป์คำนวณอะไรเงี้ยมีเหตุผลไหม
ใช่ อ่าเหมือนด้วยความนั้นตอนนั้นน่าจะเด็กก็เลยคิดแค่ว่าไม่ชอบวิทย์ไม่ชอบฟิสิกส์ก็เลยแบบหนีหนีไปเรียนศิลป์คำนวณดีกว่า แค่นั้นเลย
แต่ว่า แต่ว่าพลอยก็ชอบวาดรูปเหรอ หรือยังไงหรือชอบแนว
มา ไม่ชอบ
นะ
วาดรูปวาดได้แต่ไม่ได้ชอบเคยชอบตอนเด็กแต่พอให้ไปเรียนจริงจัง ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อืม <laughs> ดีแล้ว
ใช่
เออถือว่าดีแล้วที่ได้ค้นพบว่าเราไม่ชอบอะไร
ใช่ใช่เอาจริง นั่นแหละส่วนมหาลัยที่เรียนเอกนั้นอะคือตอนแรกเรา มันขึ้นชื่อแบบชื่อชื่อเอกเนี่ยมันมีคำว่าการจัดการเข้ามา แล้วเราอะอยากเรียนสายจริงๆอยากเรียนสายบริหารเพราะตอนแรกคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เรา แบบได้เรียนอะมันจะเกี่ยวกับอะไรก็คือมารู้หลังจากที่ สอบติดไปแล้วแล้วต้องมาหาข้อมูลว่า เรียนเกี่ยวกับอะไร อืมแต่แค่ตอนนั้นอะตอนเด็กๆอะรู้ตัวว่าไม่ชอบวิทยาศาสตร์แค่นั้นเลย ก็เลยไม่เรียนวิทย์คณิตก็เลยไปเรียนศิลป์คำนวณซึ่งศิลป์คำนวณของโรงเรียนที่เราเรียนอะ
อ๋อ
มันเน้นคณิตกับอังกฤษ
อืมอืม
อืมนั่นแหละก็คือเหตุผลหลักๆก็คือแค่หนีแล้วก็แค่รู้สึกว่า ไม่ได้อยากทำอาชีพอารมณ์แบบวิศวะอะไรแบบเนี้ยไม่มีในหัว
<laughs> อุ้ยเจ็บจัง
ไม่ไม่มันเป็นแค่ความชอบเรา
เข้าใจเข้าใจเราแซวเฉยๆไม่มีอะไร
นั่นแหละเราก็เลยหนี หนีไปเรียนศิลป์คำนวณ
อืม
เราไปต่อมหาลัย
แปลว่าถ้ามันเรียนการจัดการแปลว่าเราก็ฮะว่าไงเดี๋ยว
แล้วสำหรับ ของไม่เราแค่จะถามว่า มปลายอะทำไมถึงรุดถึงเลือกเรียนศิลป์เลือกเรียนวิทย์คณิต
เมื่อถึงเราอะเหรอ
อ่า
อ๋อ เพราะว่าเรา เออ ได้เก่งคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็กนะ
โอ้โหยากนะสิ่งคณิตอะต้องแบบเป็นคนที่แบบไอ้นี่มากเลยนะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นอืม
เป็นหนึ่ง
คือพ่อเรามันโอ้โหเท้าความได้เยอะอยู่เหมือนกันนะก็คือพ่อเราอ่ะ เขาเป็นคนที่เรียนเก่งระดับหนึ่งแล้วก็เป็นคนหัวด้านนี้ระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นถ้าพูดเชิงกรรมพันธุ์ก็อาจจะส่งผลก็คงส่งผลอยู่บ้างนั่นแหละ ก็คือเขาก็เออจะส่งผลให้เรามีความที่แบบว่า
อืม
คำนวณคณิตศาสตร์ได้บ้างอืมได้ดีได้เก่งกว่าคนในวัยเดียวกัน แล้วด้วยความที่พ่อเขา ชำนาญด้านเนี้ยเขาจะมีหนังสือชื่อว่าความรู้รอบตัวและหนังสือความรู้รอบตัวด้านหลังของหนังสืออะมันจะมีเขียนไว้เลยว่าการคำนวณตรีโกณมิติพื้นที่วงกลมหรือการคำนวณพื้นที่ทรงกระบอกนู่นนี่นั่นอ่ะเต็มไปหมดเลย ซึ่งหนังสือเล่มนั้นน่ะพ่อให้เราอ่าน มันเป็นหนังสือประจำตัวของพ่อเขาอะเออแล้วก็พ่อให้เราอ่านช่วงตอนประมาณ ตั้งแต่สมัยประถม ผสมสามผสมสี่มั้งอืมอันที่เราเล่าให้ฟังก็คือเราได้ไปอยู่กับพ่อตั้งแต่ตอนปสามใช่ปะแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะพออยู่กับพ่อตั้งแต่ปสามพ่อก็เอาหนังสือเล่มนี้มาให้เราอ่าน อืมมันเป็นหนังสือประจำตัวเขาอ่ะเออแล้วเขาก็เลยทำให้เราอ่านแล้วเราก็สนุกกับการอ่านด้วยเว้ยเพราะมันเป็นหนังสือที่เก็บความรู้ทุกสิ่งอย่างบนโลกใบเนี้ย
อืม อืม
ที่บอกไว้ว่าอะไรนะประเทศที่ มีชื่อเสียงด้านนาฬิกาที่สุดของโลก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนคำถามไตรภพถามมาตอบกลับอะ เออ
อ่า
<laughs> ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นอะแล้วก็เล่าเราก็จะมีแบบที่สุดของประวัติศาสตร์ไทยที่สุดของโลกที่สุดของนู่นนี่นั่นแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นนั่นแหละอย่างที่บอกก็คือจะเป็นพวกการคำนวณพื้นที่ของคณิตศาสตร์หรือว่าตัวค่าตัวเลขพายค่าตัวเลขสมการต่างๆอะเออจำไม่ค่อยได้แล้วมีตัวอะไรบ้าง <laughs> คืออาจารย์ไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> นั่นแหละมันก็เลยได้ซึมซับแล้วเวลาเรา เวลาแล้วพ่อด้วยความที่ชอบด้านนี้มาก พ่อเป็นคนที่ชอบคณิตศาสตร์มาก เขาก็เลยเหมือนประมาณไกลๆประมาณว่าพอมีการบ้านวิชาด้านเนี้ยพ่อก็จะมาดู แล้วก็บอกเราเออแนะนำให้เรารู้ว่าเออการบ้านตรงส่วนเนี้ยทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนกับได้มาด้วยอืม อันนี้
แล้วว่ามันก็คล้ายๆกับที่เราโดนให้ท่องศัพท์เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าแบบ
เออ
เปลี่ยนวิชา
อ่าใช่ใช่ เพราะว่าครอบครัวเราสนับสนุนด้านนี้ หรือ support เราด้านนี้เป็นพิเศษเราก็จะชำนาญด้านนี้ได้โดยที่ไม่ได้ยากขึ้นใช่ไหมอืม
อะเนี่ยก็คือน่าจะคล้ายๆกันแค่อะไรอย่างที่เราบอกว่าเปลี่ยนวิชา
อืมใช่แล้วพอขึ้นมต้นมปลายอะเขาก็เริ่มตั้งคำถามใช่ไหมว่าแบบ คนที่เก่งคำนวณเนี่ย คือขอโม้นิดนึงก็คือเราเก่งคำนวณขนาดไหนก็จะอารมณ์ประมาณว่า อยู่ปห้าปหกอะ เราอะจะสามารถหลับ โดยที่อาจารย์จะไม่ปลุกแล้วทุกคนในห้องจะไม่ปลุกในคาบวิชาคณิตศาสตร์ เพราะว่าเขารู้ว่า ต่อให้หลับ
ทำได้
<laughs> ก็ทำได้แล้วมันจะมี moment หนึ่งประมาณว่าก็คืออาจารย์เขาอะ เขาจะเขียนโจทย์บนกระดานใช่ปะแล้วเขาก็จะถามว่ามีใครจะมาตอบข้อนี้บ้างไหมหรือใครจะมาแสดงวิธีทำข้อนี้ใช่ไหม คือถ้าเกิด แล้วฉันเนี่ยจะเป็นคนนอนหลับอยู่ในห้อง เออแล้วคนแล้วถ้าแล้วพออาจารย์ตั้งคำถามปุ๊บแล้วห้องมันเงียบอะ ไม่มีใครลุกขึ้นมาตอบอะ อาจารย์ก็จะบอกว่า
อืม
ปลุกนายสุรศักดิ์ดิ
อืม อ่าอืมอืมน่าจะอารมณ์จากที่ของเราได้ทบ
แล้ว แล้ว เออ แล้วตัวเราอ่ะตัวเราก็จะลืมตาขึ้นมาอืม แล้วอาจารย์บอกแต่ว่าทำโจทย์บนกระดาษสิแล้วเราก็จะแบบอ๋อแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปเขียนเขียนเขียนแล้วก็กลับมานอนต่อ <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นนะ
อืม
แต่เฉพาะแต่ผลแบบนั้นจะเป็นเฉพาะตอนประถมไงเออเพราะว่ามันได้พื้นฐานมาจากพ่อแบบแน่นๆเลยอ่ะเออมันก็เลยแบบตึงมากเราจะเป็นคนที่สมัยประถมอ่ะ เราจะเรียนล่วงหน้าคนอื่นไปประมาณปีสองปีเลยทางด้านคณิตศาสตร์ อืม
เยอะนะ
มัน เออมันก็เลยเกิด moment แบบนั้นในชีวิตในวัยเด็ก เราก็เลยเป็นคนหนึ่งที่แบบเชื่อว่า เออเราคงเก่งด้านการคำนวณด้านอะไรในนี้อยู่แล้วไง เออมันก็เลยส่งผลไปถึงตอนมต้นมปลาย ถามว่าตอนเราอยู่มต้นมปลายเราถามเราจะรู้จริงๆเหรอว่าเราอยากเรียนอะไรอะ เราไม่รู้เราก็แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโตไปแล้วสิ่งที่เรา ถนัดหรือสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเป็นนู่นนี่นั่นเราจะทำอาชีพอะไรกันแน่เดี๋ยวไม่ดีเด็กหลายคนก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองชอบอะไรหรืออยากเป็นอะไรจริงๆเคยปะของ